สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับอ้วนเจ๋งครับ
สวัสดีครับ ครับ
อ้วนเจ๋งกลับบ้านครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิให้น้องแนะนำงัวครับ บอกเลยครับงัวซื้อหยังครับ หันไปหากล้องครับ
ครับ
สวัสดีครับหรอวะ
ชื่อว่า สวัสดีครับ
แจ็คพอต
แจ็คพอต
วันนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังครับ
อย่าถอดรองเท้า
เพราะว่านำวัวตัวใหม่
มาแนะนำซื้อหยังครับ
มีกุหลาบ
ซื้อกุหลาบ งามบ่ครับ
อืม
รองเท้าอย่าอย่าเหยียบรองเท้าเออนี่ดี
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า แจ็คพอตจะมาแนะนำวัว
เจ้าผมจะไม่ได้นำวัว
อ่า
วัวตัวนี้ชื่อ
หันเถอะล่ะหันบอกมั่วเถอะล่ะ
อีกุหลาบ
เดี๋ยวแจ็คพอตจะพาไปดูตัวอื่นด้วยครับ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าผมจะพาไปดูด้วยครับ
ตามมาเลยครับประสัน
ตามมาเลยครับ
ไปไปลงมา
ไป
มาครับ
มาครับ
อ้วนเจ๋งฉี่มาเบิ้งงัวตัวต่อไปครับ งัวตัวนี้ชื่อหยังครับ
บอกตันครับ
ซื้อโบตันครับ ขายจากบาทครับแพงวะ
ซื้อสี่บาท
โอ้ยคือขายถึงเลยครับป้าครับมาเบิ้งงัวตัวต่อไปครับ ตัวนี้ซื้อหยังครับนี่ตัวนี้ครับ
โบโบแดงครับ
โบแมนครับเออตัวนี้ซื้อโบแดงครับ
ครับ
งามบ่ครับ
งามครับ
สามารถ ลดราคาเพิ่มราคาได้นะครับเดี๋ยวได้ไหมครับเดี๋ยวสีลงเบอร์ไปให้ข้างล่างนะครับ
ครับ นี่
นี่ครับตัวนี้ซื้อหยังครับ
อีมี่สาอีแม่สา
ซื้อเมษาบ่ครับ
ครับ
เมษาวันนี้เมษา
แม่สามานี่
นี่ครับเมษาครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับทีเนี้ยที่เขาแนะนำไปแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่เขาแนะนำไปแล้วบางหันนี่
เพราะว่ามันคืออีกุหลาบ
อีกูลาวครับที่แนะนำไปแล้วบางหันนี่ ครับคลิปนี้ก็ไม่ยั้งหลายครับกวนเจ๊งกะมาเฮ็ดกิจกรรมอยู่หน้าครับ ลาคลิปนี้กะ ขอฝากให้คน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กวนเจ๊งกันนะครับ ไปกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊งย่ามกิจกรรมกวนเจ๊งครับย่ามมาหน้ากะ
ตัวเจ้าบาทตัวนี้
ป้า ขาดให้งัวครับ ขาดให้มันเศร้ากันครับ
โอ้กำเงินเนาะ
ครับน้องครับ อย่าไปไก่มันหลายบอด
สามตัวเนื้อมา
บังลาไปนั่งคุณไป โอ้ยยังมาขวนขวนไอ้บอดไปนั่งหมออื่นด้วย มานั่งคนอะไร
อันนั้น
ที่เชียร์ขาอยู่ไป